พระยามังรายมหาราชได้สร้างคุ้มหลวง หอคำ หรือพระราชวังขึ้นที่กลางเวียงเชียงใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรล้านนา ปัจจุบัน หอคำพระยามังรายเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของคุ้มหลวง หอคำของพระยามังรายมหาราชจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวล้านนาในการรำลึกถึงพญามังรายมหาราช ปฐมกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปี เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระยามังราย ทางกลุ่มวัฒนธรรมหอคำพญามังราย และกลุ่มภาคี ได้ร่วมกันจัดงานไหว้สาพระยามังราย เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ต่อองค์พระยามังราย ปฐมกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ ทั้งนี้กลุ่มหอคำพญามังรายได้จัดพิธีบวงสรวงสักการะพญามังราย และภายในงานยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา การแข่งขันบรรยายธรรมะของสามเณร ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า และการประกวดยุวทูตวัฒนธรรมเชียงใหม่ ทางหอคำพญามังรายจึงขอเชิญชวนเยาวชนที่มีอายุ สี่ถึงสิบสี่ ปี ร่วมประกวดยุวทูตวัฒนธรรมเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เพจ ยุวทูตวัฒนธรรมเชียงใหม่ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า